มื้อนี้สาวอินปันสิพามาเก็บผักนางเลิศอยู่สวนแคมเฮือนของพี่น้องข้อยนี่แหละเนาะ ข้อยขอเอานำเพิ่นเอามาไว้กินกับน้ำจิ้มพันปลาแบบลาวๆ หลังจากนั้นเราก็สิแต่งกินลงเพลนำ
สบายดีเพื่อนๆนะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะทางฝั่งลาวและฝั่งไทยมื้อนี้อ่าสาวอินปันก็มีกิจกรรมมานำเสนอเนาะเนื่องจากว่าห่างหายจากการเฮ็ดคลิปไปก็จักระยะหนึ่งเนาะขาดไป สองสาม มื้อก็คือว่าขาดเป็นเดือนเนาะอันเนื่องจากว่ามันมีความยุ่งยากหลายอันหลายแนวหั้นแหละในครอบครัวเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็มีความสะดวกความพร้อมแล้วก็เลยได้ อ่ามีอาหารบ้านๆแบบบ้านเฮานี่แหละเป็นเมนูพันปลาเกียมลงไปถวายเพลเนาะเพราะว่าสาวอินปันและครอบครัวนั้นได้มีโชคลาภจากการเสี่ยงโชคได้เงินมาจำนวนหนึ่งก็คิดว่าอยากจะทำบุญเนาะการทำบุญแบบบ้านเฮาก็บ่ได้มีความยุ่งยากเนาะบ่มีพิธีรีตองอิหยังมีแต่ว่าเฮาได้ของกินหยังความสะดวกของเฮาพร้อมก็ไปแต่งใส่ผ้าเพลเนาะผ้าเพลเฮาก็มีหกเจ็ดผ้าก็ถือว่าเฮาก็สามารถเฮ็ดได้ ถ้าว่าเพื่อนๆได้เบิ่งคลิปนี้แล้วเนาะก็ฝากเป็นกำลังใจก่อนไปรับชมคลิปก็กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อหลังจากนั้นก็ตามมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดน้ำจิ้มน้ำแจ่วพันปลาพันปลาใส่กับผักสลัดเนาะ
หลังจากที่ดังไฟนึ่งข้าวสุกแล้วเนาะ เราก็มาเกียมน้ำเฮ็ดอ่าน้ำพันปลาเนาะ น้ำจิ้มพันปลาบ้านเรานี่แหละ ก็เกียมน้ำประมาณจักหนึ่งลิตรหรือลิตรปลายเนาะ เพราะว่าปลาเราก็หลายเติบอยู่มื้อนี้ก็ใส่น้ำตาลอันนี้แหละ เขาเจ้าเอิ้นว่าน้ำตาลมะพร้าวเนาะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวผสมกับอันน้ำตาลอันน้ำตาลทรายแดงทรายขาวนี่แหละ ใส่เข้าไปลงไปในหม้อแล้วก็คนๆๆเนาะเพื่อว่าให้น้ำตาลมันเปื่อย แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำปลาสองสามบ่วงตามใจมักเนาะกะว่ามันพอดีกับหม้อแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนำน้ำมะขามเปียกเราก็สิต้มไว้แล้วเนาะน้ำกระเทียมดองก็ใส่เพื่อว่าให้รสชาติมันเข้ากันดี หลังจากที่ค้างหม้อปะไว้ปรุงรสแล้วเนาะเราก็สิมาตำบักพริกกับอันน่ะผักเทียม มื้อนี้ก็อื้อยุ่งยากหลายเนาะคารับแขกอยู่ร้านนี่ก็ปานนี้แล่นออกแล่นเข้าบักพริกก็บ่แหลกปานใดเด้อ <laughs> ตำไปตำมากระโดดออกจากครกนำคันอันน่ะตำบักพริกบ่อยากให้มันฟุ้งใส่ตาก็เอามืออัดไว้เด้อเพื่อนๆเด้อเวลาเฮ็ดกินหั้นนะก็ตำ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 ไปเรื่อยๆเนาะก็บ่เอาแหลกปานใดถ้าว่าเฮ็ดเฮ็ดแหลกคักหลายมันก็สิเฮ็ดให้น้ำจิ้มเราน่ะมันเผ็ดเนาะหลังจากหม้อเราเดือดเราค้างท่าแล้วเราก็สิตักบักพริกกับผักเทียมนี่ลงไปเลย ลงไปคนเข้ากัน
ลงไปในหม้อน้ำซุปแล้วก็คนให้เข้ากันเนาะ หลังจากนั้นเราก็ค้างไว้ในไฟแรงๆนี่แหล้วเนาะเพื่อให้น้ำซุปเราน่ะฟดเดือดขึ้นมา เพื่อจะเฮ็ดให้อ่าหมักพริกของเรานี่กับผักเทียมที่เราลงเอาลงไปต้มนำกันน่ะให้มันมีกลิ่นหอมเนาะ ถ้าว่าเราต้มบ่สุกมันจะเวลาเรากินมันจะขิว
หลังจากต้มสุกแล้วก็เปิดฝาออกมา อื้อ หอมเลยพี่น้อง หอมคักอีหลี เสียอย่างเดียวตอนบักพริกมันใหญ่โพด <laughs> หลังจากนั้นเราก็คนเนาะ คนแล้วก็พักไว้ให้เย็น เราก็มาซิมเบิ่งรสชาติ หลังจากที่สาวอินปันซิมแล้วก็โอเค รสชาติถูกใจเนาะ แต่ว่าเราก็ได้มีการปรุงตื่มไปแล้วเนาะ ใส่อันน่ะเกลือ แป้งนัวนำเนาะ ต่อมาอันน่ะที่เด็ดแนวแซ่บก็คือขาดบ่ได้ก็คือหมากถั่วดินนี่แหละ แจ่ว น้ำแจ่วพันปลาแบบอันน่ะบ้านบ้านเรานี่เนาะ แบบชาวลาวก็จะมาเฮ็ดกิน จะเป็นแจ่วหวานใส่บักถั่วดิน เราก็หมากถั่วดินเราก็ซื้อมาจากตลาด เป็นหมากถั่วดินขั่วเนาะ เราได้มาแล้ว เราซื้อมาประมาณจักหนึ่งถุงหนึ่งโลนี่แหละ เราก็สิมาตำให้มันมุ่นให้มันละเอียดก่อนเนาะ เพื่อว่าที่จะให้อันน้ำจิ้มของเราน่ะมีความแตกมันของถั่วนำเนาะ ถ้าเราบ่ตำเราเอาลงเป็นหน่วยมันก็สิเวลากินมันก็สิบ่เข้มข้น น้ำจิ้มของเราน่ะมันสิบ่ได้ความมันของรสชาติหมากถั่วดินออกมา หลังจากที่เราตำละเอียดส่ำใดส่ำหนึ่งเนาะ บ่ถึงขั้นแบบว่าสิมุ่นแรงปานใดเนาะ เราก็เอาใส่หม้อเตรียมไว้ พอลงมาฮอดวัดเนาะ เราก็สิผสมทุกอย่างน่ะเข้ากันดี หลังจากนั้นเราก็สิตักใส่ถ้วยเนาะ เกียมแต่งพาข้าว หลังจากที่อั่นเราเฮ็ดอั่นน้ำจิ้มน้ำแจ่วเราแล้วเนาะ เราก็สิมาส้อมผัก ผักสลัด อั่น ช่วงนี้ก็สิงามหลายเนาะ เทิงอั่นเขียวเทิงกรอบกรอบ ตัวใดที่ว่ามันบ่งามมันมีหนอนมีแมงเนาะ เราก็จะเลือกออก เพราะว่าในการไปทำบุญน่ะ เราก็ต้องเอาแต่แนวจบจบงามงามเนาะ ส่วนใดที่กินบ่ได้ ส่วนใดที่เป็นแมง ส่วนใดที่เน่าที่เปื่อย เราก็สิ อ่า เลือกออก สิเลือกเอาแต่ซอมเอาช่อบ่อนที่มันงามงามเนาะ เวลาเราไปกินมันสิกรุบกรุบกรอบกรอบเข้ากับอันน่ะซี้นปลาของเราเนาะ ผักอันในอั่นกับแกล้มเรามื้อนี้ก็สิมีสลัดกรอบ แล้วก็หอมป้อม ผักเสริม แล้วก็ผักเสริมลาวเนาะ ก็ภาษาไทยเขาเจ้าสิเอิ้นอั่นผักชีใบเลื่อยเนาะ ก็มาเหมือดเข้ากันหลายหลายผักน่ะเนาะ เวลาจะกินเราก็สิรองด้วยอันน่ะผักสลัด แล้วก็ตามด้วยผักอันที่เรากล่าวมานั่นแหละ เอาลงแล้วก็พันใส่กับข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นแล้วก็เอาน้ำจิ้มหรือว่าเอาจุ่มเลย บางคนเขาเจ้าสิเอาจุ่มเนาะ แล้วก็กินได้ มันสิรสชาติมันสิหอมกรอบเข้ากันเนาะ หลังจากเราเลือกเอาส่วนที่เราได้ดั่งใจแล้ว เราก็สินำผักต่างๆน่ะมาแช่ไว้เพื่อให้ขี้ดินที่ติดในผักนั้นเปื่อยเนาะ เวลาเราล้างเราก็สิล้างง่ายในขั้นตอนนี้เนาะ สาวอินปันก็ได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่พวกเราเตรียมพร้อมทุกอย่างอยู่เรือนแล้วเนาะ เราก็ได้จัดแจงเอาข้าวของของเราเนาะ ส่วนว่าปลานั้นเราบ่ได้ปิ้งเองเนาะ เราสั่งจากอันพ่อค้าที่อยู่ต่างบ้าน ก็คือบ้านนาคำห่างออกไปจากบ้านสาวอินปันน่ะก็จะประมาณอยู่สองกิโลเนาะ เราก็ในสูตรพันปลาน่ะก็สิมีข้าวปุ้น สาวอินปันก็ได้สั่งไว้แล้ว แล้วก็ลงมาฮอดเนาะ เราก็หาเอื้อยเลี้ยงเรานี่แหละ ก็คือเป็นหมู่เพื่อนสนิทมิตรสหาย แล้วก็เป็นเอื้อยเป็นป้าของเรานี่แหละเนาะ มาจัดมาแจงแต่งพาข้าวซอย ลูกหลานเราก็ลงมานำนะ ส่วนสนหลายเกือบคว่ำพาข้าว อันนี้เป็นเรือนครัวใหญ่ของวัดพระธาตุโพนเด้อ กะโต๊ะกะสิหลายๆแหน่ เพราะว่าเพิ่นรับแขกรับคนน่ะเป็นประจำเนาะ ถ้าว่าผู้ใดอยากจะทำบุญก็บ่ต้องคิดยุ่งยากหลายเนาะ เรามีของกินส่ำใดส่ำหนึ่ง ส่ำพอเป็นพาข้าว เพราะว่าพาข้าวอันน่ะยอเพลอยู่ในวัดพระธาตุโพนน่ะมีแต่ประมาณหกเจ็ดพาเนาะ เต็มที่ก็ได้ เราได้ของกินสามสี่อย่างก็เป็นพาข้าวแล้วเนาะ อ่า ถ้าว่าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วอยากทำบุญก็ลองมาทำเบิ่งได้เนาะ ถ้วยบ่วง ติบข้าวติบน้ำเพิ่นมีให้ครบเบิดเลยอยู่วัดพระธาตุโพน มีแต่เรามาหาแล้วก็มาจัดมาแจงเอา ตัวใดมันนั่นบ่เกลี้ยงบ่งามเราก็ถือผ้าถือแพรมาเช็ดเอาได้เนาะ เมื่อเราเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มีแต่รอท่าเสียงเพล เสียงเพลดังแม่นเราเกียมยอได้เลย
ฮอดเวลานาทีแล้ว เสียงเพลดังตึ้มตึ้มมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อ่า กลองเพลหรือว่าเสียงเพลนี่เนาะ จั่วน้อยเพิ่นจะตีตอนเวลาสิบเอ็ดโมงตรงเป๊ะเลยได ฮอดโมงแล้วเพิ่นก็ขึ้นลั่นกลองเพลแล้ว ได้เวลาแม่เพลฮอดหน่วยนี้เพิ่นก็สิยอพาข้าวแล้วเนาะ ส่วนว่าอันพาเพลของเรานั้นเราได้ยอก่อนแล้วเนาะ มายอมาแล้วก็มาปลง
หลังจากที่เราถวายเพลเราก็มีต้นนำเนาะ เคนให้เพิ่นยอพาข้าวแล้ว ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องข้อยแหน่เด้อ